เช่นว่า เอ๊แล้วถ้าเกิดว่าแข่งกีฬาโดยมีเงินเดิมพันเนี่ยมันพนันหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่ถ้าไปเล่นไพ่แทงลอตเตอรี่มันพนันแน่ๆนะแต่ถ้าเกิดแข่งกีฬากันน่ะแล้วก็ชิงเงินเดิมพันเนี่ยอย่างนี้ผิดไป
ครับ อืม
พนันหรือเปล่ามันจะมีจุดก้ำกึ่งเยอะไง
ฮะ
ค่ะ
การแข่งขันต่างๆอะไรพวกนี้นะมันหลายเรื่องมันเริ่มก้ำกึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรื่องแยกมาเป็นเรื่องของหมวดธรรมอีกหมวดหนึ่ง
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอบายมุขว่าใครไปยุ่งเข้าเสื่อม
ฮะ
ถ้าต้องการเจริญแล้วก็ห้ามยุ่งในสิ่งเหล่านี้
อื
อืม
นี่มาอย่างนั้น
ม
อืม
ค่ะแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะมีรูปแบบการเล่นการพนันเนี่ยหลากหลายมากมายเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะก็เล่นบอลค่ะผู้ใหญ่ก็เล่นไพ่นะคะคนจนเนี่ยก็เล่นหวยค่ะคนรวยก็เล่นหุ้นคือมีหลากหลายประเภทมากมายเลยทีเดียวก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์นิดนึงค่ะว่าตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนเห็นอะไรในสังคมบ้างคะ
ถ้าจะตอบชัดๆเลยว่าแสดงว่าคนในสังคมเนี่ยห่างเหินธรรมะ
อืม
แล้วก็เริ่มคิดอะไรแบบฉาบฉวยมองอะไรมองสั้นๆไม่ได้มองยาวๆการควบคุมตัวเองเนี่ยน้อยลงเห็น
ค่ะ อืม
ฮะ
อะไรมองสั้นๆเห็นว่าเออมันลุ้นให้ชีวิตมีรสชาติรู้สึกชีวิตมันเซ็งๆ
ครับ
อยากจะอะไรสักอย่างรู้สึกว่ามีลุ้นเช่นหาบางคนที่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อทำไม ไม่รู้เหรอ ผลออกชัดๆว่าแทงไปร้อยยังไงได้คืนมาแค่ห้าหกสิบเพราะกองสลากก็รายงานตลอด
ครับ
ว่าแต่ละงวดละงวดเนี่ยมีคนแทง ซื้อลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้วก็เงินรางวัลไปเท่าไหร่เหลือส่งเข้าส่วนกลางเท่าไหร่นะก็รู้แน่ๆว่ายังไงยังไงโอกาสขาดทุนในครึ่งนึง
ฮะ ครับ
แล้วไปเล่นทำไมเขาตอบว่าไงเขาว่า ทำให้ชีวิตรู้สึกมันมีรสชาติ
อื
โอ้โหลุ้น
พอสิบห้าวันได้ลุ้นกันทีนึงมีอะไรทุกอย่างที่รออยู่
ม
มีเสียวๆในชีวิต
เออรู้สึกว่าอีกวันสองวันเดี๋ยวได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นชีวิตมันมีอะไรสักอย่างเป็นเป้าหมายระยะสั้น
ครับ อืม
คือคนมันเคว้งคว้างมาก
ฮะ
ค่ะ
คือรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรสักอย่างมาสร้างสีสันให้ชีวิตให้ชีวิตมีรสชาติขึ้น ตรงนี้แสดงว่าคนนี่ห่างเหินธรรมะจนกระทั่งว่าไม่รู้จะไปทางไหน
อืม
มันมีลักษณะคล้ายๆกับทำไมเด็กถึงไปยุ่งกับยาเสพติดยาไอซ์แล้วก็ไปไปตามเพื่อนเกเรเกตุงหนังสือหาไม่เรียน
อืม ค่ะ
ทำไม เด็กไม่รู้ทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยอนาคตเขาแย่เลยนะ บางคนอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยแล้วไปยุ่งกับยาเสพติดอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
หนังสือหาไม่เรียนเขาไม่เห็นตัวอย่างเลยว่า ไปทำอย่างนี้แล้วอีกสิบปีเขาจะทำยังไงยี่สิบปีชีวิตเขาจะเป็นแบบไหน บอกไม่คิดแล้วเอาแค่เฉพาะหน้าเนี่ยเพลินๆให้มันหมดเป็นวันๆ
ครับ
รู้สึกชีวิตมองแล้วมัน มันว่างเปล่า
ค่ะ
อืม
สังคมอเมริกาสังคมหลายๆประเทศก็เคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาในยุคฮิปปี้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยบุปผาชนเนี่ยก็รู้สึกมันไม่รู้จะหาคุณค่าชีวิตอยู่ตรงไหน
ครับ
ล่องลอยไป ถ้ารู้ว่าคุณค่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไร เป้าหมายชีวิตที่แท้อยู่ตรงไหนเนี่ยจะไม่เกิดภาวะอย่างนี้ จะไม่ถูกเรื่องเฉพาะเฉพาะหน้ามาดึงลากออกไปเพราะ
อืม
อืม
เห็นเป้าจะไปตรงไหน
ฮะ
คนห่างเหินธรรมะต้อง ช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาธรรมะกลับมาสู่ใจของเยาวชน
ครับ
และประชาชน
ค่ะ
คือเราต้องต้องดึงกลับมานะใครที่ว่าหลงมัวเมาอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามุมมองอย่างผมเองคือเราได้สังเกตเห็นเนี่ยอย่างเช่นว่าคนที่เขามีการตั้งใจในการทำงานเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเห็นเขาเนี่ยประสบความสำเร็จกับชีวิตด้วย ในหน้าที่การงานคือว่าก็จะ
เจริญพร
ค่ะ
ร่ำรวยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถามเรื่องของคนที่เขาไปตั้งใจที่จะเล่นการพนันครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยมาได้ไหมครับพระอาจารย์
ต้องบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ไม่เคยผิดเลย
ครับ
ว่าผู้ชนะก็ก่อเวร ผู้แพ้ก็เสียดายทรัพย์
ครับ
และข้อสามคือทรัพย์ย่อมเสื่อมถอย
ครับ
อบายมุขคือทางแห่งความเสื่อมเสื่อมแน่นอนเรื่องเล่นพนันเป็นนักการพนันตัวยงจนกระทั่งร่ำรวยเนี่ย
ครับ
ลืมเถอะ เฉพาะเฉพาะหน้ามือกำลังขึ้นรู้สึกตอนนี้รวยรวยรวยเดี๋ยวสักพักก็
อืม ครับ
จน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 อาตมาเคยเจอเหมือนกันนะตอนนั้นเรียนหนังสือชั้นมัธยมที่จังหวัดสกลนคร
ครับ
คราวนี้ที่หน้าบ้านก็จะมี รถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวผัดไทยฝีมือดีนะ
ครับครับ
โอ้ขยันขันแข็งทำกันทำมาหากินเนี่ยแล้วก็ขึ้นชื่อลือชาฝีมือดีขาขายดีด้วย
ครับ
คนมาทานเยอะ แต่ว่าชอบเล่นการพนัน
อืม
มีอยู่คราวเหมือนกันปกติก็ได้มาเสียไปได้มาเสียไปโดยรวมก็คือจ่ายเนี่ยแ
ครับ ครับ
ค่ะ
ต่มีคราวของมือขึ้น
ฮะ
โอ้โหเรียกว่า กำไรจากการพนันมาหลายตังค์เป็นหมื่น
ครับ
แล้วก็ไปซื้อทีวีตู้เย็นอะไรต่างห่อมาเรียบร้อยโชว์เต็มบ้านเลย
อืม
ปรากฏว่าอีกสามวัน เครื่องยังไม่ทันแกะพลาสติกออกเลยเนี่ยขนไปคืน <laughs> เพราะว่าไอ้ที่ได้มามันหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ซื้อๆเขาไว้เอาไปยกไปคืนเขาหมด
อ๋อ อืม
ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นไม่แค่เฉพาะหน้าวูบวูบว่าแต่ว่ามองระยะยาวแล้วเนี่ยไม่มีใครรวยเพราะการพนัน
อืม อืม
มีแต่จนลง
อืมพอฟังแล้วนะอย่าอย่าไปเล่นการพนันนะฮะคือว่าแน่นอนว่าคือก็ไม่ได้มีความที่จะมีประสบความสำเร็จกับชีวิตอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อาจจะรวยแค่แค่พริบตาเดียว แต่สุดท้ายคือจนก็จนยาวเลยนะฮะ
จนยาวเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็คือตรงตรงจุดนี้นะคะในเมื่อเราเนี่ยเหมือนกับว่าคนทุกๆคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าการเล่นการพนันเนี่ยมีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จเนี่ยน้อยมากเหลือเกินแล้วก็มีผลสำรวจด้วยนะคะที่ยืนยันออกมาแล้วว่าการเล่นการพนันเนี่ยมีโอกาสสำเร็จได้แค่หนึ่งในเก้าหมื่นเท่านั้นเองแต่ทำไม คนถึงยังนิยมเล่นนะคะแล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรให้คนเนี่ยเลิกที่จะติดการพนันหรือว่าเล่นการพนันได้คะ
ทำไมอย่างที่บอกไปแล้วว่าธรรมชาติมนุษย์ชอบลุ้น
ค่ะ
ชอบเอาชนะ แล้วไม่ใช่การพนันโดยตรงแม้แต่เกมเนี่ย มันก็จะโยงว่าเอ๊ะปัญหาเด็กติดเกมเราก็จะเจอ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เสียตังค์โดยตรงนะแต่มันเสียสุขภาพเสียเวลาทุกๆอย่างก็เพราะความอยากเอาชนะเหมือนกันถามว่าจะแก้แก้ยังไงต้องทำเป็นกระบวนการ
ครับ อืม อืม ครับ
ความตระหนักว่าเออมันไม่ดีนะคนก็พอรู้กันอยู่
ฮะ
ทำยังไงจะให้รู้ตระหนักชัดเจนขึ้น มีตัวอย่างชีวิตจริงๆที่ไปหลงติดเกมไปหลงเล่นการพนันแล้วมันแย่ยังไงแทนที่จะรู้ว่าเออพอเขาเขาพอรู้อ่ะเอาตัวอย่างเนี่ยนะมาทำเป็นละครเอามาทำเป็นสกู๊ปข่าวแล้วก็ออกทางสื่อให้คนเห็นกันชัดๆจนกระทั่งคนที่ไม่ยุ่งเนี่ย
ครับ
ไม่อยากยุ่งเลยรู้สึกว่าโอ้โห
อืม
อืม
ไม่คุ้ม มาย้ำกันเห็นชัดๆนี่ก็จะช่วยในส่วนหนึ่ง
ฮะ ครับ
เป็นตัวปิดเบรกเอาไว้
ค่ะ
อืม
อีกทางนึงคือว่าให้คนมาศึกษาธรรมะประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นแรงส่งด้านบวกให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นี่ข้อสอง ข้อที่สามคือว่าจะต้องจัดระบบสังคมไม่ว่าจะเรื่องกฎหมายการดูแลกฎระเบียบของสังคมนี่นะให้คุมสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ได้จริงๆ เพราะถ้าเกิดปล่อยสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะดึงคนที่ยังกำลังใจยังอ่อนๆไปหลงกับมันอีก
อืม
เห็นต้องเอาตรงนี้มาคุมเอาไว้
โอ้
ระเบียบกติกาสังคม
ครับ
ช่วยคุมไว้
ต้องเบรกด้วยอีกทั้งคือสื่อนี่ถือว่าสำคัญนะ
ค่ะ
สื่อสำคัญมาก
ถ้าเกิดว่ามีสื่อสีขาวที่คอยเตือนอยู่ตลอดเวลาบอกถึงโทษของการพนันแล้วเนี่ยอย่างชัดเจนตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะหยุดได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่ามองมองในในภาพของเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่าเหมือนว่าการพนันเนี่ยอย่างเช่นต่างประเทศเนี่ยออสเตรออสเตรเลียผมเคยไปผมเห็นก็เรียกว่าคลาวนะพระอาจารย์ครับคือว่าจะมีคนไปเล่นเยอะมากพอถามเขาเนี่ยผลปรากฏว่าบอกว่าพอมีคนมาเล่นเยอะ สภาพเศรษฐกิจโดยรวมของเมืองนั้นหรือที่เมลเบิร์นเนี่ยที่มีคลาวเนี่ยกลับกลายว่ามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นถ้าเกิดย้อนกลับมามาดูในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยเคยมีข่าวครั้งหนึ่งว่าจะมีการเปิดบ่อนที่ภูเก็ตหรือที่ภาคใต้ถ้าเกิดว่ามีการเปิดแบบถูกกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยทำให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นดีจริงครับพระอาจารย์
ไม่จริง
อืม
ถามว่าเป็นยังไงเอ่ยก็ดูอย่างนี้นะว่า
ครับ
ไปเล่นพนันเนี่ย ถ้าโดยทั่วไปโดยภาพรวมๆในแง่จำนวนคนนะ
ครับ
เราจะพบว่าคนที่ชอบเล่นเนี่ยถามว่า ลอตเตอรี่ใครซื้อเยอะ ปรากฏว่าคนจนนี่ซื้อเยอะนะ
โอ
เพียงแต่ว่าเม็ดเงินอาจจะไม่มาก
้ ครับ
เศรษฐีเองจำนวนคนไม่เยอะแต่ว่าเนื่องจากไปแทงทีอาจจะแทงเยอะๆจำนวนเงินอาจจะดูแล้วต่อหัวสูงอยู่นะไปเล่นตามบ่อนอย่างที่ลาสเวกัสหรือไปมาเก๊าไปปอยเป็ดเนี่ยจะมีคนมีฐานะหน่อยแต่ในแง่จำนวนคนเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยโดยสัดส่วนเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็เล่นมากกว่า
ครับ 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 อืม ฮะ ครับ
แล้วเราก็รู้ว่าเล่นแล้วมันก็เสียมากกว่าได้
อืม
ผลคือการพนันจะเป็นการดูดเอา ทรัพยากรจากคนยากคนจน ออกมาอีก แล้วถามว่าคนเหล่านี้เขาก็ยากจนอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เอาการพนันไปล่อเขาดึงเอาเงินจากเขามาอีกเขาจะเอาต้นทุนที่ไหนมาในการ ประกอบธุรกิจแล้วก็ตั้งหลักชีวิตขึ้นมาได้
อืม อืม
ก็อยู่ในวงจรยิ่งจนไปเรื่อยๆแค่โง่จนเจ็บนี่ก็แย่แล้วแถมการพนันบวกเข้าไปอีกเนี่ย
ฮะ
โง่หัวไม่ขึ้นเลย เจอหวยบนดินใต้ดินเข้าไปโอ้โหปีนึงเป็นแสนล้านเนี่ย
อืม
ถึงฟื้นไม่ขึ้นก็เพราะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดตัดวงจรการพนันออกไปได้มันเบาไปอย่างทีเดียว
อืม ฮะ อื
ที่ว่าให้เศรษฐกิจดีนะมันเป็นการดูดทรัพยากรจากส่วนอื่นมาทำให้ตรงนั้นคึกคัก
ครับ
แต่คึกคักเฉพาะจุดแต่ว่าเสื่อมโดยภาพรวม
อ๋อ
อืม
ทั้งประเทศโดยรวมๆมันทรุดต่ำลงดูดทรัพยากรมาตรงนั้นคึกคักจุดเดียว
อืม
แล้วลองดูนะ คนในเมืองที่มีบ่อนการพนันแม้จะถูกกฎหมายอยู่เนี่ยเขาจะคิดยังไงเอ่ยคิดอธิษฐานว่าทำยังไงจะให้ผู้คนทั้งหลายหลั่งไหลมาเล่นพนันที่นี่ให้มากที่สุด
ครับ
อือ
โอ้โห
เศรษฐกิจจะได้ดีทั้งวันทั้งคืนจะนึกว่าทำไงคนอื่นจะมาที่นี่จะมาเจ๊งเจ๊ง
หือ
อืม
คือคิดอย่างเดียวให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วก็เสื่อมเจ๊ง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 ฉันจะได้รวย
ครับ
ยิ่งเป็นพื้นที่ไปอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะดึงดูดให้สิ่งที่ไม่ดีหลั่งไหลเข้ามาเต็มเลยก็ลองคิดดูธรรมชาติว่าการสร้างระบบให้คนที่ใดที่หนึ่ง ทั้งวันทั้งคืนคิดหวังคนอื่นเสื่อมแย่เนี่ยนะ
อืม
โดยคิดเอาแต่ประโยชน์ตัวเอง
ค่ะ
คนมาเก๊าคิดว่าให้คนทั้งโลกเนี่ยมีสตังค์เอาเงินมาทุ่มที่นี่เยอะๆเศรษฐกิจมาเก๊าจะได้ดีลาสเวกัสจะได้ดี
ฮะ
ค่ะ
ฉันจะได้ดีส่วนคนอื่นจะล้มละลายขายตัวยังไงช่างมันเนี่ย
อืม
ลองคิดดูสภาพจิตใจคนที่คิดอย่างนี้ทุกๆวันนะ
ครับ
มันจะเสื่อมยังไง
อืม
อืม
น่ากลัว
ค่ะ
ฮะ
ไม่คุ้มเลยไม่คุ้ม
ครับ ไม่คุ้ม
ต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของโลกก็ตามของแต่ประเทศก็ตาม
ครับครับ
มันจะเหมือนกับว่าดีเฉพาะจุดแต่ว่ามันเสื่อมโดยรวมๆก็เหมือน
ค่ะ
อืม
บอลเนี่ยถามโอ้เจ้ามือเศรษฐกิจดีนะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้เศรษฐกิจดีหรือเปล่าไม่ใช่เมืองคราวที่ว่าก็เหมือนสภาพเหมือนเป็นเจ้ามือ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าคนที่มาเล่นทุกคนก็คือคนมาเล่นการพนันก็จะเสื่อมไปหมดเนี่ยแต่แม้เจ้ามือเองสุดท้ายก็แย่
อืม
ไป
ค่ะ
ฮะ
ดูเจ้ามือการพนันจริงๆก็ไม่เห็นใครจะรุ่งระยะยาวสักคน
ค่ะ
ฮะ
มันชั่วคราวสุดท้ายก็จะมีเรื่องร้ายๆมาถึงเขาแล้วก็มีหนทางเสียทรัพย์หมดไป ครอบครัวทุกอย่างแย่สังคมแย่
ครับ
ไม่คุ้มกันเลยจะ entertainment complex อะไรต่างๆไม่คุ้มทั้งนั้น
อืม ฮะ
อืม
ก
ค่ะ
็
ก็เนาะเป็นทางแห่งความเสื่อมอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ ฮะ
ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ